พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนายวีระลักษณะวิสิทธิ์บิดาของนายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ที่บ้านเกิดที่จังหวัดพังงาค่ะ เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและพระราชทานพวงมาลาวางหน้าโลงศพของนายวีระลักษณะวิสิทธิ์อายุ เก้าสิบสาม ปี บิดาของนายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่บ้านเลขที่ สามทับหนึ่ง หมู่ที่ ห้า บ้านท่าซอตำบลท้ายเหมือง อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา โดยมีพระเทพปัญญาโมลีเจ้าคณะจังหวัดพังงา เจ้าอาวาสวัดประชุมโยธีค่ะ พระอารามหลวง และรองเจ้าคณะภาค สิบเจ็ด เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ มีนายชวนหลีกภัย อดีตประธานรัฐสภาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ให้กับครอบครัวค่ะทั้งนี้นายวีระลักษณะวิสิทธิ์ได้เสียชีวิตอย่างสงบที่กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา และได้นำร่างกลับมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดพังงา และกำหนดพระราชทานเพลิงศพวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกา ณ วัดเหมืองประชาราม ตำบลท้ายเหมือง อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงาค่ะ